เออทำไมมาสัมภาษณ์กันสองคนวะ
นั่นสิ
งง
เอานะ ไปนะคะ อ่ะ พี่โฟกับพี่พิมค่ะเอาพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
อ่ะพี่เริ่มก่อน
อะไรครับ
อ่ะเริ่มก่อนเลย
ได้ครับเอาวันนี้ครับอยู่เซ็นทรัลชิดลมครับเป็นงานเปิดตัวของ HERA นะครับแบรนด์เครื่องสำอางจากเกาหลีเลยครับ ก็จะมี พี่ๆที่เป็นแบบว่าเป็น founder ของเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็พี่ๆไทย
ค่ะก็อันนี้ก็เป็น pop-up ที่แรกเลยเนาะเป็นของที่ไทยค่ะ
น้องพูดเบา ไม่ได้ยิน
เขาบอกว่าเป็น pop-up ที่แรกของที่ไทยใช่
อ๋อ pop-up ที่แรกใช
แล้วก็จะมีพี่
่
พี่
มี makeup artist มา
ช่างแต่ง หน้า มาช่างแต่งหน้าให้ดูมาแต่งหน้าให้ดูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ตายแล้ววันนี้จะรอดไหมเนี่ยพีมกับโฟร์ทมา
เออยังออกงานคู่กันครั้งแรกใช่ไหม
สัมภาษณ์
ใช่ค่ะเจอกันครั้งแรก
ครั้งแรกครับครั้งแรก ใช่แต่ว่าจะเจอผ่านๆกัน แต่ว่าถ้าสมมติมาสองคนในครั้งแรกเป็นคนพูดน้อยน้อยทั้งคู่นะ
ใช่
ใช่
พูดเยอะไม่ใช่เหรอ
ใช่
เอออ่ะงั้นถามเรื่องที่ตอบได้เยอะๆดีกว่าเนาะอ่ะของน้องพิมก่อนละกันเนาะซีรีส์เราเนาะเพิ่งจบไป
เออ
อ๋อใช่ค่ะพิมพ์ซีรีส์เพราะเธอคือรักแรกเพิ่งจบไปค่ะ
เป็นไงคะ
ก็กระแสก็ดีมากเลยค่ะก็ทุกคนก็แบบตั้งตารอมาแล้วก็อันนี้คือมี 18 EP ก็คือจบพอดีแล้วก็ฝั่งจีนก็มีด้วยพูด
อะไรนะ
เราสองคนกัน
อ๋อโอเคโอเคพูดกับผมได้ครับได้ครับยังไงนะครับ
อ๋อใช่มันเพิ่งจบไป
อ่า
18 EP
อ๋อแต่ว่ากระแสตอบรับดีมากใช่ไหมครับ
ก็ดี
โอเค
ดีมากดีมาก
โอเค
ขอบคุณนะ
เป็นไงคะกับการทำงานเรื่องนี้กับดิวอีกเรื่องหนึ่งแล้ว
อ๋อมันก็เขาเรียกอะไรกว่าแบบ process มันจะได้ปล่อยนู่นนี่นั่นเพราะมัน co กับทางจีนด้วยใช่มันก็ on air พร้อมกันเลยค่ะ
พี่โฟร์บ้าง
ครับของพี่โฟร์ทใช่ไหมครับก็ซีรีส์กำลัง on เลยครับชื่อว่า My Love Make Up นะครับเล่นกับเจมีไนน์ครับ
เออกำลังเข้มข้นเลย
ใช่ประมาณ EP 10 แล้วเนี่ยตอนนี้ใช่ศุกร์นี้ก็
อืม
EP 11 แล้วอันนี้ก็เฮ้ยไม่ใช่ศุกร์นี้ EP 10 ครับก็ทุกคนก็ฝากติดตามด้วยครับ ใช่กำลังแบบว่าเข้มข้นเลย
เข้มมาก กำลังหวาน
ใช่ กำลังหวานเลยครับ
จะมีหักมุมไหมคะ
จะมีหักมุมไหม อ่ามีครับมี เออ มีพลิกไปพลิกมาอะไรอย่างเงี้ยใช่ให้มันสนุก
อ่ะแล้วนอกจาก เพิ่งเปิดตัวเลย อ่ะทั้งคู่เพิ่งเปิดเทอมมาเป็นไงบ้างคะ
ใช่
น้องด้วย
ครับเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้เป็นพี่ปีสามแล้ว
เป็นพี่สามแล้วใช่นี่
ใช่
อันนี้ต้องเรียกพี่ไปด้วยนะหรือว่ายังไง
เป็นพี่ปีสามใช่ก็เรียนอยู่คณะเดิมค่ะคณะบัญชีบริหารค่ะใช่
ต้องการอะไร เรียนหนักไหมครับ
ก็หนักขึ้นค่ะแล้วนิติเป็นไงบ้าง
หนักครับก็ผมแบกกระเป๋าไปทุกวันเลยรู้สึกว่าปวดหลัง
เพราะประมวลมันหนัก
ใช่
พี่โฟนล่ะพี่โฟนเพิ่งไปรับน้องมา
เราเป็นพี่ปีสองแล้วนะตอนเนี้ย
ใช่ใช่ก็เพิ่งไปรับน้องมาครับแต่ว่าจะ พี่ไม่ได้ไปอะไรเงี้ยแต่ว่าจะเป็นกิจกรรมรับน้องอะไรเงี้ยแล้วก็ไปรับน้องปีหนึ่งอะไรเงี้ยก็เป็นพิธีต้อนรับ น้องปีหนึ่งเข้ามาในรั้วของจุฬาลงกรณ์
เป็นไงคะพอเราได้เป็นรุ่นพี่แล้ว
โอ้รู้สึกดีใจมากเลยที่เป็นรุ่นพี่ ในจุฬาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออเราได้รู้จักน้องๆเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วน้องๆก็รู้จักเราอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าเออมันอบอุ่นดีครับบรรยากาศที่ไปรับน้องอะไรเงี้ยเสียดายพี่ไม่ได้ไป
อืม อ๋อใช่มันติดงานค่ะใช่
อ๋อ อันนี้คือขิงเหรอหรือว่าแบบมีงานด้วยผมไม่ไป
ไม่มันตรงมาดีปกติก็ไม่มี
เออผมติดปาก
พี่ปีสามมีอะไรอยากแนะนำน้องปีสองเขาหน่อยไหมคะเรื่องเรียนในหารุ่นพี่
ก็ โอ้ ก็
ตายแล้ว
ตายแล้วก็ตั้งใจเรียนค่ะใช่
ครับ ครับ โอ้โหเจ็บ เจ็บ
ไม่งานเขาเยอะไง
เออครับผมครับผม
เออ
งานเยอะจริง
งานเยอะ
เยอะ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 
มีเวลาพักผ่อนไหม มีเวลาพักผ่อนไหมคะ
อะไรครับ อะไรครับ
มีเวลาพักผ่อนไหม
มีครับมีครับก็มีเวลานอนมีเวลาพักผ่อนปกติครับแต่ว่าช่วงนี้จะหนักหน่อยเพราะว่ามีซ้อมคอนเสิร์ต ใช่
เป็นไงบ้างอ่ะอัปเดต
เป็นไงบ้างซ้อมคอนเสิร์ต
ฮะ
เขา
ไม่รู้เลย
เกสเหรอเกสเหรอเกสเหรอ
อาจจะเป็น
เกสเหรอ
guest โผล่ในคอนเสิร์ตก็เป็นได้เออ
ต้องเก็บเป็นความลับค่ะใช่ต้องรอเซอร์ไพรส์ไง
เออ
แต่มีแฟนๆแบบกำลังแบบพูดอยู่ว่าน้องพีมไปอยู่
ใช่หรือเปล่านะ
อยู่หรือเปล่า
อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นี่
เออคืออะไรอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้
เลิกลักหรือเปล่าตอนนี้
ไม่ได้เลิกลาก
อาจจะไปเป็นอาจจะเป็นทีมงานในนั้นค่ะใช่
จริงเหรอ ทีมงานในนั้นเออ
แล้วพี่โฟนล่ะคะ
รู้เรื่องอะไรครับ
ซ้อมไปถึงไหนแล้ว
ซ้อมก็ เกินครึ่งทางแล้วครับก็รู้สึกว่าเลือกโชว์เลือกเพลงอะไรเรียบร้อยแล้วอะไรเงี้ยเพลงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเหลือแบบให้มันแม่น ท่าเต้นการร้องเพลงอะไรให้มันแม่น
ได้ซ้อมกับเกสบ้างยังคะ
อะไรครับ
ได้ซ้อมกับเกสบ้างยังคะ
ซ้อมนะครับซ้อมกับ guest ครับใช่
เนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ
อันนี้เหรอ ไม่ใช่พี่ไม่ได้ไป
ใช่
ผมแซวเล่นเฉยๆใช่แต่อาจจะดูเหมือนไปวันนั้นเขาแวะไปทำอะไรตึกแกรมมี่สักอย่าง
ใช่ไปถ่ายงาน
ถ่ายงาน
ถามเรื่องอาการบาดเจ็บกันก่อนนิดนึงที่แบบมีผงมีแผลอะไรเงี้ยโอเค
อะไร
อ๋อที่มีงูรัด
อาการงูรัด
อ้าวเชื่ออ้าวไม่เชื่อก็ต้องเชื่อผมโดนงูรัดแล้วพี่เชื่อ
ฮะ
อยู่เชื่ออะไรป่ะเนี่ยเนี่ยเห็นปะเห็นปะ
งูจริงๆเหรอ
งูจริงๆก็คือผมไปการแสดงอะไรเงี้ยไปฝึกซ้อมอะไรเงี้ยมันเป็นแบบโชว์งูอะไรเงี้ยแล้วโดนงูรัดมาอะไรเงี้ย
แฟนๆบอกว่าดีเจสเน็กหรือเปล่าคะ
อะไรครับ
แฟนๆถามว่าดีเจสเน็กหรือเปล่า
ก็เป็นได้ครับกำลัง คุยคิวอยู่ ไปเรื่อยมากเลย
ครบแล้วไม่ใช่เหรอแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้สงสารน้องพีม
มันก็งง
ตามทันไหมลูกตามทันเนาะ
ทันทันอันนี้งูจริงใช่ไหมงูจริงเนาะ
อะไรครับ งูจริงครับ งูจงอาง
มันไม่กัดเหรอ
ไม่กัดไม่กัด เห่าอย่างเดียว
โอ้
ว่าอะไรวะเนี่ย ไม่ได้สาระเลยเอาจริงๆ <laughs>
ของพี่เขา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 หน่อย
ว่าครั้งนี้แบบตอนซ้อมมีบาง part แยกกัน
กับเจมีไนน์ด้วยคือเป็นความลับต่อกันเหรอคะ
ใช่ครับ ไม่ได้เป็นความลับต่อกันหรอกมันก็จะมี part แบบ part รวม part เดี่ยว part เดี่ยวกับ guest part เดี่ยวกับ guest นอก guest ในค่ายอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
คือเราไม่ให้เขาเห็นเรารู้ไหมโชว์เขาหรือเขารู้โชว์
รู้สิรู้สิจะไม่รู้ใช่ก็ซ้อมอยู่ตึกเดียวกันแบบคนละห้องแค่นั้นเองถ้าแยกเพลงอะไรเงี้ย ใช่
Part โชว์เดี่ยวก็คือแต่ว่าก็รู้ของกันและกันใช่ไหม
รู้ครับรู้ครับรู้ครับใช่ก็คุยกันหมดครับ
เดี๋ยวขอกลับมาที่น้องพิมนิดนึง ตอนนี้เรามีแบบซีรีส์เรื่องใหม่ที่ใกล้ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะ
อ๋อใช่ก็เรื่อง The Dark Dice ค่ะ ก็คือเกมทอยทะลุมิติก็เล่นกับเจมีไนน์นี่แหละค่ะ
ใช่ใช่เกรดมากเกรดมาก
ฮะ
นะ
อ๋อ
สลับกันสลับกัน
อ๋อใช่
ทำงานกับเจมีไนน์เป็นไงคะ
ยังไม่ได้เริ่มเลย <laughs> คือถ่าย trailer ไปค่ะ ก็ดีค่ะเขาตั้งใจมากแบบในการถ่ายเรื่องนี้ค่ะ ใช่เพราะเขาก็บอกว่าอยากลองเล่นอะไรใหม่ ๆ แบบเออลุ้นๆบ้างอะไรอย่างนี้ก็เออก็ไปด้วยดีค่ะ
จะเคยถ่ายซีรีส์ด้วยกันแล้ว
อ๋อใช่
ใช่ไหมอ่ะแล้วเรื่องงานเป็นยังไงล่ะ
เขายังให้เป็นพี่อยู่
เอาก็ต้องเป็นสิเพราะเราโตกว่า เออเราปีสาม
อันนี้คือขิงเหรอ
อ๋อเปล่าเปล่าแค่บอก
ใช่
ไม่อยากรู้ทำไมเรื่องนี้มันไม่มีใครยอมใครเลยเราก็เป็นพี่ไม่ได้อะไรเงี้ย
ไม่พิมก็ไม่ได้อยากเป็นพี่แต่หมายถึงว่า ไม่รู้ว่า พิมเป็นน้องมาตลอดไง คือแบบทุกคนเป็นพี่พิมหมดเลยพิมก็เลยอยากมีน้องบ้าง
นะครับพี่พิมพ์สวัสดีครับ
อย่าอย่าอย่า พูดแล้วนะ
อะไรนะอยากกลับบ้านแล้ว
ไม่ใช่
อ๋ออยากกลับบ้านแล้ว
ไม่พิมตื่นเต้น
อ๋อตื่นเต้นตื่นเต้นอะไร
ไออย่างวันนี้ทีมมาเจอโฟร์ทร่วมงานกับโฟร์ทครั้งแรกรู้สึกว่าแตกต่างยังไงกับตอนร่วมงานกับเจมีไนน์
พูดดีๆเดี๋ยวให้200
200เลยเหรอ
พูดดีๆ 200
ไม่พอไม่พอ
ไม่พอเลยเหรอ
คือวันนี้พิมต้องเช็คก่อนว่าแบบปากพิมแดงพอไหม
เออเพื่อ
เพราะเดี๋ยวสู้เขาไม่ได้เขาสวยมาก
เออ ตายแล้ว วันนี้แบบบีฟช่างแต่งหน้าบอกว่าพี่ครับทำยังไงก็ได้ไม่ต้องหล่อก็ได้ขอให้สวยกว่าฟิล์ม อะไรครับ ขยับ อ๋อใครเอาตัวดีเอาตัวดี
ยังไงนะบอกช่างแต่งหน้าว่าแต่งยังไงก็ได้ให้สวยกว่าน้องพีม
น้องพิมให้คะแนนเท่าไหร่
เต็ม10เลยค่ะ สวยมากวันนี้เขาใช้ cushion ด้วยไงคะ
มา ขอใครขอใคร
ของ
ขอใคร
เฮราค่ะ
ถูกต้อง เก่งมาก เก่งมาก
รู้สึกลำบากใจไหมเหมือนเขาจะมาแย่งชิงบัลลังก์
ไม่เราก็มีความสวยคนละแบบไง ใช่เขาก็สวยมาก
ไม่หล่อเลยเหรอหล่อสักนิดก็ได้นะอยากหล่อบ้าง <laughs> อยากได้ชมว่าหล่อบ้าง
แอบรอไงแอบรอแอบรอสวยแอบรอ
เออ ใช่ใช่
โอเคไหมมีอะไรอีกไหม
แปลกๆนะแบบสัมภาษณ์คู่แบบ <laughs> แบบคนละ feel กันเลยอ่ะเออเก่งๆแต่ว่าก็เป็นบรรยากาศใหม่ดีครับก็ดีใจนะครับที่ได้มาสัมภาษณ์กับพี่พีครับผม
ค่ะใช่
แต่ถ้าไปมีงานร่วมกันก็ดีเลยเนาะ
อะไรครับ
ถ้ามีงานร่วมกันก็จะดี
ดีครับสนิทกันแล้วครับเมื่อวานเพิ่งเจอกันใช่ไหมไปถ่ายรายการด้วยกัน
รายการอะไรนะ
รายการ
spoil หรือเปล่า spoil แล้ว spoil แล้วเอาแล้วอ่ะ spoil แล้วหนึ่ง
เออใช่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 ก็เราติดตามใช่อาจจะมีผลงานด้วยกันอีกอะไรอย่างเงี้ยก็เราติดตาม
นะ